ค่ะแนวโน้มจะเป็นยังไงพูดคุยกันค่ะกับคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ค่ะคุณรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณรอง ย่อลงมา จากหางยาวๆวันก่อนแล้วก็แท่งแดงๆบวกด้วยแท่งแดงๆแม้ว่าวันนี้จะเห็นเขียวแต่ว่าเป็นเขียวที่ยืนเหนือไฮรอบก่อนเนี่ยที่คุณรองที่คุณรองเปิดกราฟมาให้เนี่ยจริงๆแล้วเหมือนจะดูสวยนะ
ครับ ใช่ ครับ <laughs> ครับผม ใช่ครับ ก็ยังพอได้นะครับสำหรับ เอ่อ มุมมองในเรื่องของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับของตัว SET Index นะครับ หลังจากเบรกแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ขึ้นมานะครับ แล้วก็พอมีภาพของการปรับฐานเนี่ยไม่หลุดลงไปนะครับ ซึ่งถ้าไม่หลุดลงไปเนี่ยสัญญาณยังเป็นภาพในเชิงบวก แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หรืออาจจะไปได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ในฝั่งของตัว SET Index นะครับ ในทางกลับกันครับ หากตัวของ SET Index เนี่ย ดีดกลับขึ้นมาแล้วปรากฏว่ายังโดนขายต่อต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบ โอ้โห อันนั้นไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ความเสี่ยงของการย่อลึกลงไปที่โซน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มสูงขึ้นครับผม
อืม
หมายความว่าถ้าจะถ้าจะกลับต้องรีบกลับ
ใช่ครับ ก็วันนี้แหละครับ ที่มันต้อง rebound แล้วก็ต้องยืนให้ได้นะครับ เหนือ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยสิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะครับ ปิดแถวแถว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แบบนี้ได้ก็ยังโอเคอยู่สำหรับในฝั่งของขาขึ้นรอบนี้ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละพี่รองก็เราก็ต้องลุ้นเดลต้าให้วันนี้ยืนอยู่ได้เพราะเขามีผลแบบต่อตลาดมากๆจริงๆนะวันนี้
อ๋อ คือปัญหาของตัวเดลต้าเนี่ยก็คือไอ้ตัวของกำไรนะครับที่เติบโตขึ้น อ่า ในไตรมาสนี้เนี่ย โอ้โห มันมี ก้อนหนึ่งนะครับ พันล้านที่รับรู้เข้ามานะครับ ในงบไตรมาสที่สามเนี่ยปรากฏว่ามันมาจากกำไรพิเศษที่
อืม
อืม
ลูกค้าเนี่ยยกเลิกออเดอร์ แล้วก็ได้รับในเรื่องของเงินชดเชยนะครับ ตรงนั้นเข้ามาเนี่ย
อืม
มันเลยกลายเป็นว่าการเติบโตของตัวเดลต้าในไตรมาสที่ ในไตรมาสนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากการดำเนินงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีเรื่องของ
อืม
เอ่อ กำไรพิเศษนะครับ เข้ามาก้อนหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงของตัวเดลต้าในรอบนี้กลายเป็นว่าจะขึ้นต่อก็ไปได้ไม่ไกลละ ความเสี่ยง
อืม
มีโอกาสถอยลงไปที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยสิบ นะครับเพื่อสร้างฐานหรืออาจจะถอยลึก
เดี๋ยว
เดลต้าเดลต้าเท่าไหร่นะพี่
นะครับลงไปถึงโซน
เดี๋ยว
หนึ่งพันสองร้อยสิบสองร้อยสิบไปเฉยใช่ไหมพี่
ทำไมล่ะ สองร้อย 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 สองร้อยสิบ
<laughs>
นะครับ สองร้อย กับ สองร้อยสิบ
โอเค
อ่า แล้วก็ลึกกว่านั้นก็มีนะครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ สำหรับภาพที่เป็นขาขึ้นของตัวเดลต้าครับผม
คุณลองพอประเมินเดลต้าไปแบบนี้ปุ๊บอะการที่จะเห็นเซ็ตยืนมันก็เลยหนักใจเลยนะ
ใช่
ก็ต้องดูว่าแบงก์แข็งแรงพอไหมอ่าหรือตัวของ Advance นะครับที่เอ่อดีดกลับอ่าในวันนี้เนี่ยนะครับมันมีภาพที่แข็งแกร่งเพียงพอหรือเปล่าหลังจากมันเบรกเขาเรียกแนวต้านสำคัญนะครับขึ้นไปได้เนี่ยไอตัวของ Advance เนี่ยเลยมองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ บังคับต้องขึ้นครับเพื่อดึงให้ตัวของ SET Index เนี่ยไม่หลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ลงไปด้านล่างครับผม
โอ
อื้มก็คือต้องอาศัยแรง
หุ้นตัวอื่น
เพื่อนๆแล้วแหละในการที่จะประคับประคองไปได้นะคะแต่นี่คือตัวของภาพรวมของเซตดูซี
เข้ามาช่วยใช่ครับ ครับผมถูกต้อง
อืม
รีส์ Z หน่อยคุณลอง
ครับก็ในฝั่งของตัวเอ่อ เอส ห้าสิบ แซด สองห้า นะครับเอ่อถอยลงมาดูฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดูฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเอ่อการถอยลงมาเนี่ยนะครับวันนี้พยายามจะกลับขึ้นไปเหนือ แปดหกศูนย์ แต่ว่ายังมีแรง short อยู่
ยังไม่ผ่านอืม
ใช่แล้วก็ยังเอ่อเรียกว่า sideway นะครับตรงโซนบริเวณ แปดห้าห้า นะครับ จับตาครับ แปดห้าห้า ยืนอยู่ไหมนะครับถ้ายืนไม่อยู่นะครับแนะนำ Open Short ครับแล้วก็ไปรอแนวรับที่บริเวณ แปดสี่ห้า แปดสี่ศูนย์ ค่อย Take Profit ครับเพราะว่าปรับฐานลงมาสำหรับรอบนี้เนี่ยนะครับแนวรับสำคัญจะอยู่ที่แปดสี่ศูนย์
อืม
เราคิดว่าถ้าลงไปทดสอบตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีภาพของการดีดกลับในระยะสั้นได้แต่สิ่งที่เรา คุยกันไปก่อนหน้านี้ก็คือไอแนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เนี่ยมันจะหลุด เพราะฉะนั้นถ้าหลุดเนี่ยไอโครงสร้างของตัว เอส ห้าสิบ แซด สองห้า มันสามารถลงต่ำกว่า แปดสี่ศูนย์ แล้วก็ลงไปที่โซน แปดสองศูนย์ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลยมองว่าน่าจะเป็นจังหวะของการ follow ในฝั่ง short มากกว่าครับผม
ระหว่างการที่เราเปิด short ตรงๆไปเลยหรือว่าเปิด long put
ครับ ก็จริงๆโซนนี้เนี่ยก็สามารถเข้า short ได้นะครับแล้วก็กำหนดให้แนวต้านที่ แปดหกหนึ่ง อ่าถ้าวันนี้มี high ในระหว่างวันเกิดขึ้นนะครับหลังจากพยายามเปิด
อืม
ยืนเหนือ แปดหกศูนย์ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าข้าม แปดหกหนึ่ง ก็ stop loss ฝั่ง short ได้เช่นกันครับผม
อ่า short ตรงๆไปเลยก็ได้นะ
ใช่
อืมหรือว่าไปใช้ไปใช้ option ได้ไหมคะคุณลอง
ในฝั่งของตัว option ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าตัวของ put นะครับแปดหกศูนย์ หรือว่า แปดห้าศูนย์ เนี่ยในตอนนี้นะครับพรีเมียมนะครับของตัว put option เนี่ยเอ่อไม่ได้แพงนะครับเมื่อเทียบกับระยะเวลา
อืม
ที่มัน จะครบกำหนดในตอนสิ้นปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งของตัว เอส ห้าสิบ แซด สองห้า พี แปดหกศูนย์ เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด จุดเนี่ยเราคิดว่าลองในตัวของ put นะครับเก็บ position เข้ามาบ้างได้นะครับแล้วก็ถ้าตลาดลงไปที่ แปดสี่ศูนย์ อ่ะค่อย take profit หรือถ้าลงไปที่ แปดสี่ศูนย์ จริงนะครับจะเอ่อเรียกว่า Short นะครับในตัวของเอ่อเขาเรียก call option อ่ะเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้ามีการดีดกลับเนี่ยแล้วค่อยปิด
อืม
position นะครับสำหรับการดีดกลับเหนือแนวรับที่ แปดสี่ศูนย์ เนี่ยมันก็สามารถทำได้แต่ถ้าหลุด แปดสี่ศูนย์ แล้วลงไปที่ แปดสองศูนย์ เนี่ยโหไอตัวนี้เนี่ยจะวิ่งแรงเลยนะครับอาจจะไปได้ถึง ห้าสิบห้า หรือว่าหกสิบ
อืม
นะครับเป็น in the money ใหญ่ๆได้เลยสำหรับตัวของ put นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
long put ครับสำหรับตัวของเอ่อ เอส ห้าสิบ แซด สองห้า พี แปดหกศูนย์ หรือ แปดห้าศูนย์ ก็ได้ครับผม
ค่ะคุณลองระหว่างที่เปิด
ค่ะ
short ที่แปดห้าห้า กับ long long put ที่แปดหกศูนย์อันไหนทำได้ก่อนกันไหมหรือว่าต้องรอที่ตัวเลขแปดห้าห้าเหมือนกัน
ครับ ครับ เอ่อมัน short ได้เลยนะครับในตอนนี้นะครับจริงๆมัน short future เนี่ยก่อนได้เลยแล้วก็ถ้าหลุด แปดห้าห้า ก็ long put เพิ่มเติมก็ได้ถ้าไม่อยากเพิ่ม position ในฝั่งของ future ครับผม
และถ้าไปที่แปดหกหนึ่ง
อืม
stop loss ฝั่ง short และตัว long put ยังถือต่อไหม
ต้องปิดด้วยครับเพราะว่ามันเป็นการ
ปิดด้วยนะคะอ่ะถ้ามันผิด
ไป
ดีดกลับ
ทาง
คู่
เหนือแนวรับสำคัญ
อืม
<laughs> ใช่ครับแล้วก็ไอตัวของ
อืม
SET Index เนี่ยมันจะไม่หลุดไงครับ แปดหนึ่งศูนย์ อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่หลุด แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการ sideway นะครับในฝั่งของขาขึ้นนะครับต่อจากนี้ก็ได้นะครับสำหรับตัวของ SET Index แล้วก็ เอส ห้าสิบ แซด สองห้า ครับผม
ค่ะก็ไปวางกลยุทธ์กันเพิ่มเติมด้วยทั้งตัวของ
ค่ะ
future แล้วก็ option นะคะมาที่ทองบ้าง
ครับ ทองคำเอ่อระยะสั้น ลุ้น rebound ลุ้นการดีดกลับแล้วก็จับตาครับแนวต้านวันนี้เลยแล้วก็อาจจะระหว่างวันด้วยนะครับเนี่ยครับ เส้นค่าเฉลี่
โอ้ตีตี high to high มาแล้วเกือบชนแล้วนะคะเนี่ย
ยเอ่อ ใช่ เส้นแนวโน้มขาลงเนี่ยแหละสำคัญมากนะครับ
อืม
เอ่อโซนบริเวณแนวต้านนะครับ
อืม
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ ชั่วโมง นะครับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ ชั่วโมงเนี่ยถ้าทะลุได้ รอบนี้จะผ่าน bottom นะครับจะผ่าน bottom ของการปรับฐานครับ และการปรับฐานชุดนี้เนี่ยลึกนะครับ เพราะฉะนั้นภาพของการ rebound แล้วก็ดีดกลับเนี่ยนะครับถ้าเอ่อเรียกว่าชุดของการฟื้นใหญ่ๆนะครับตัวของราคาทองที่เป็น spot สามารถขึ้นไปที่โซนบริเวณ สี่พันห้าสิบ หรือ สี่พันแปดสิบ ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจับตาการข้ามนะครับแนวต้านที่
อืม
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับถ้าทะลุได้
ค่ะ
Open Long นะครับกลับไป Open Long ครับแล้วก็เป็นภาพของการ rebound ขึ้นไปได้ใกล้ๆถึง สี่พันหนึ่ง หรืออาจจะมีแรงแบบใหญ่ๆนะครับไปได้แบบโอ้โหโซนบริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
ก็ได้นะครับสำหรับในตัวของทองคำครับ
ค่ะมีโอกาสเป็นทางที่มันจะเป็นทางลงไหมคะพี่ลอง
ก็คือมันไม่ทะลุ
เอ่อลงคือมันกระแทกมาแล้วนะครับคือมันกระแทกมาแล้วเพราะฉะนั้นชุดนี้เนี่ยเราคิดว่า
ลงเยอะไหมลงเยอะไหม
เออ
น่าจะมีการ rebound แล้วก็ดีดกลับก่อนนะครับสาเหตุเพราะอะไรอ่ะนะครับเพราะว่าในตัวของ
อืม
เอ่อทองคำนะครับในภาพรายชั่วโมงเนี่ยนะครับ
อือหือ
มันมีเขาเรียก bullish อ่า divergence นะครับเกิดขึ้นนะครับพอเป็น bullish divergence เกิดขึ้นในภาพรายชั่วโมงเนี่ยนะครับข้อดีของมันก็คือมันพร้อมที่จะ rebound ละแล้วก็ถ้า break downtrend ได้นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะมันก็จะเป็นภาพของการ rebound นะครับในชุดที่เป็นขาลงนะครับใหญ่ๆครับสำหรับตัวของทองคำ
อืม โอเคอ่ะเดี๋ยวรอดูกันทองคืนนี้ไปกันต่อค่ะ
<laughs> อ่ะขอดูดอลลาร์บาทหน่อยค่ะ
ครับในฝั่งของตัวค่าเงินบาทก็เอ่อกลับมาแข็งค่านะครับเร็วเลยนะครับอ่าแต่เรามองว่าบาทเนี่ยเอ่อแข็งเร็วไปก็
อืม
ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าโซนแนวรับที่ระดับ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเดี๋ยวก็มีฟื้นนะครับแล้วก็แนวต้าน สามสิบสองจุดเจ็ด สามสิบสองจุดแปด ดิดกลับขึ้นไปก็ยังเป็นโซนที่น่า short อยู่นะครับเพราะว่าในฝั่งของตัวค่าเงินบาทเนี่ยมันแกว่ง sideway down ในภาพใหญ่โทนไปในทางแข็งค่าครับแล้วก็แนวรับนะครับที่เอ่อเรียกว่าลงไปทดสอบนะครับแต่ว่า ไม่น่า short เลยก็คือโซนบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดแปด เพราะว่าโซนตรงนั้นเนี่ยถ้าจำได้แบงก์ชาติเข้าแทรกแซงนะครับแล้วพอ
อืม
rebound มันก็จะไป take profit กันแถวๆบริเวณ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐพอขึ้นไปทดสอบ ระยะสั้นยังไงก็โดน take ระยะสั้นยังไงก็ต้องโดนแทรกแซงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบาทแกว่ง sideway ไปในโทน sideway down ด้วยครับผม
อืมโอ้แต่แปลกนะดอลลาร์ไม่ได้ไม่ได้อ่อนค่ายังมีนัยยะแต่ว่าบาทเราแข็งค่าวันสองวันนี้แบบเยอะเหมือนกัน
อ้อ ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวเยนครับตัวเยนเพราะว่าในตัวของไอ้ค่าเงินเยนเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือมันมีทางนะครับมันมีโทนที่จะแข็งค่าลงไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบหรือต่ำกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเร่งในเรื่องของค่าเงินนะครับในตัวของบาทเนี่ยให้มีสัญญาณของการแข็งค่าเนี่ยเกิดขึ้นครับผม
อ่าอ่ะอันนี้ก็ติดตามด้วยในภาพรวมนะคะทั้งในส่วนของ
ค่ะ
Future Option แล้วก็ต่อด้วยในส่วนของ Currency Future ด้วยนะคะคุณผู้ชมก็ลองดู
ค่ะ
ครับ
ตามมุมมองของคุณรองด้วยวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ